ตอนนี้ส่งเรื่องไว้2เดือนแล้วค่ะเข้าใจว่าส่งเรื่องไปยื่นกู้นะครับญาติบอกสำนักงานใหญ่เช็คการส่งของคนขายก่อนใช่เปล่าคะ จากประสบการณ์ของผมนะครับ ธนาคารที่เราไปยื่นกู้นะครับเขาจะไม่เช็คเครดิตของคนขายนะครับ ว่าจะส่งยังไงผ่อนยังไงขาดยังไงนะครับ เขาไม่เช็คนะครับ เขาเช็คแค่ว่าเครดิตเรานะครับ มีศักยภาพในการผ่อนหรือเปล่าแค่นั้นเองครับ เครดิตในการผ่อนเนี่ยก็จะเช็คโดย credit score นะครับ ก็คือบูโรที่เรารู้จักกันเนี่ยแหละครับ แล้วอีกอย่างนะครับ ถ้า 2 เดือนแล้วเนี่ยบางธนาคารเนี่ยเขาจะมีกรอบเวลานะครับว่า ถ้าลูกค้ายื่นกู้มาต้องไม่เกินกี่วันนะครับ เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับ ผมเคยคุยกับเจ้าหน้าที่เรื่องระยะเวลานะครับ ทางธนาคารนะครับเขาจะ ผมจำไม่ได้นะว่าออมสินหรือธอสนะครับเขาจะมีกำหนดเลยว่าถ้าลูกค้ายื่นกู้มาแล้วเนี่ยต้องแจ้งลูกค้าภายใน 60 วันนะครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับว่าปัจจุบันเป็นยังไง แต่แต่ก่อนเนี่ยเคยถามเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่บอกมาแบบนี้นะครับ แล้วอีกอย่างนะครับ การส่งหรือการผ่อนของคนขายเนี่ยเอาจริงๆเช็คไม่ยากนะครับ เพราะมันมีเอกสารมาให้ทุกปีนะครับ เวลาผ่อนทุกปีเนี่ยมันจะมีใบรวมมานะครับว่าเราเป็นลูกค้าชั้นดีไหมผ่อนตรงไหมนะครับ อันนี้เช็คไม่ยากครับ พี่ก็ลองไปเช็คดูนะครับว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามกันด้วยนะครับ